เสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้โดยไม่ใช้งานมีส่วนให้ค่าไฟแพงขึ้น ตามที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้โดยไม่ใช้งานมีส่วนให้ค่าไฟแพงขึ้น ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กระทรวงมหาดไทย พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟสูงไม่ควรเสียบปลั๊กทิ้งไว้ เนื่องจากการเสียบปลั๊กทิ้งไว้ทำให้พลังงานไฟฟ้าไหลออกอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ตาม จะทำให้เปลืองพลังงานและค่าไฟฟ้าด้วย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแนะนำให้ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหากไม่ได้ใช้งาน เพื่อประหยัดค่าไฟฟ้าและเพื่อความปลอดภัย รวมถึงควรดูแลความปลอดภัยของการใช้งานปลั๊กไฟอย่างสม่ำเสมอด้วยการเช็คคุณภาพเต้ารับเต้าเสียบเป็นประจำ ถอดปลั๊กทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้งาน หากต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้ให้ใช้ปลั๊กพ่วงที่มีปุ่มเปิดปิดไฟที่ได้มาตรฐาน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า